ตื่นขึ้นมาก็หาเมนูเลี้ยงเด็ก วันนี้เลยจัดข้าวมันไก่ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวกิโลกว่า นี่หุงข้าว ตั้งแต่เช้าแล้ว มีมันไก่แช่แข็งเอาไว้ก็เอามาเคี่ยวครับ กระเทียมเจียว นะครับก็ เอาไว้ผัดข้าวแล้วก็เอามาหุงใช้หม้อไฟฟ้านี่แหละหุง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่า ฝีมือยังใช้ได้ไหม เนี่ยหนึ่งขา นะครับกับ อีก ห้าชิ้นตับ ตับไก่ มาเริ่ม เตรียมหุงข้าวกันครับ เจียวไขมัน ไก่ จนเป็นน้ำมันนะครับแล้วก็ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียว เหลือก็ไว้ไม่ทิ้งแล้วก็เอาข้าวซาวแล้ว เอาลงผัดในกระทะ นะพร้อมทั้ง ใส่น้ำต้มไก่ นะครับลงในข้าวที่ผัดด้วย นี่ ต้มไก่ในน้ำเดี๋ยวเอาไว้เป็น น้ำซุปสำหรับ ในเวลากินแล้วเอาไว้ซดนะ ร้อนๆ ใส่ขิงหั่นเป็นแว่นๆลงไปผัดข้าวด้วย ทีแรกก็ว่าทำยากนะพอนานเข้าทำนานเข้าหรือบ่อยเข้านี่ก็ กลายเป็นเรื่องง่าย ผัดเสร็จ นะครับทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าด้วยกันลงหม้อไฟฟ้าเลย หม้อชั้นในมานะครับแล้วก็เติมน้ำไป เล็กน้อยนะเราใส่ตอนผัดไปเยอะละ นะเราก็ ตักน้ำใส่อย่าเอาจนท่วมนะฮะ ถ้ามันไม่สุกหรือมันยังแข็งอยู่ก็ไว้ก่อน นะไว้เติมน้ำทีหลังได้ นี่ต้มไก่นะใส่ ขิงลงไปมันมันเข้ากันนะฮะ เข้ากันดี เนี่ยตัวเริ่มเลยนะครับ ต้มจนยุ่ยแล้วทำน้ำจิ้มหน่อยมีรากผักชีเอากระเทียมกับขิง นะมาลงตำ ให้ละเอียดนิดหนึ่ง นะเต้าเจี้ยวขวด ลงครกเลย นะน้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย น้ำส้มสายชู หรือมะนาวก็ได้ครับ เดี๋ยวแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวาน ขิงซอยเล็กๆเนี่ยกระเทียมก็ซอยเล็กๆเหมือนกัน ก็จะมากน้อยก็แล้วแต่ชอบกันนะกันนะฮะ พริกขี้หนู หั่นซอย เผ็ดมาก เผ็ดน้อยเลือกเอา ถ้ายังไม่เค็มก็ เติมซีอิ๊วขาว เครื่องเคียงก็มีแตงกวา จะหั่นแบบไหนก็แล้วแต่ความสวยความงาม น่าจะครบแล้วมั้งพร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วก็ จัดไก่ลงจาน กินได้